ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำมือถือที่ขายในงบ สี่พัน บาทนะครับ เรามาดูกันนะครับผมว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง ก็มาเริ่มที่รุ่นแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือ realme C3 นะครับผมก็จะขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ ซี พี ยู จะเป็นของ MediaTek Helio จี เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้แรมมี สอง ขนาดให้เลือกนะครับ ก็ถ้าแรมสองจะขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าตัวแรมสามจะขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็มาพร้อมกับรอม สามสิบสอง จิกนะครับ เพิ่มเมมได้ครับผม ตัวนี้นะครับกล้องหน้าให้ความละเอียดมา ห้า ล้าน ส่วนกล้องหลังเนี่ยได้มา สาม ตัวเลยนะครับ ก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ สิบสอง ล้าน แล้วก็มีเลนส์วัดระยะนะครับ ความละเอียด สอง ล้าน เลนส์มาโครความละเอียด สอง ล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาขนาดใหญ่มากเลยครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์หัวชาร์จเป็น ห้า โวลต์ สอง เอ นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Android สิบ แล้วก็เป็น Realme ยู ไอ นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่ให้สเปค ซี พี ยู มาแรงมากๆเลยนะครับสำหรับตัว realme C3 ตัวนี้ ก็คือผมได้ทำคลิป test เกม คลิปรีวิวเต็มเรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจก็ลองย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไว้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มครับสำหรับตัว realme C3 ตัวนี้ครับผม ก็มาต่อในรุ่นถัดไปเลยนะครับ นั่นก็คือ VIVO Y สิบเอ็ด นั่นเองครับ ราคาขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ขายดีมากๆสำหรับตัวแบรนด์ vivo ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดสามห้า ครับผม ความละเอียด เอช ดี Plus ซี พี ยู ที่ใส่ให้มานะครับ จะเป็นของ Snapdragon สี่สามเก้า ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ แรม สาม จิก รอม สามสิบสอง นะครับ เพิ่ม Memory Card ได้ ตัวนี้กล้องหน้านะครับผมให้มาความละเอียด แปด ล้าน กล้องหลังเป็นกล้องหลังคู่นะครับ มีความละเอียด สิบสาม ล้าน ค่า เอฟ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์วัดระยะความละเอียด สอง ล้าน ค่า เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะครับ ก็ส่วนเวอร์ชัน Android เป็น Android เก้า แล้วก็ FunTouch โอ เอส เก้าจุดหนึ่ง นะครับ สำหรับตัว vivo วาย สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปรีวิว คลิป test เกม แล้วก็คลิปชาร์จแบตแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ลองย้อนดูได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นของทาง vivo เลยนะครับ ต้องบอกว่าขายดีมากๆครับผมสำหรับเจ้า vivo วาย สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ มาต่ออีกหนึ่งรุ่นครับผม จากทางค่ายหัวเว่ยก็จะเป็น Huawei Y หก เอส นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ สเปคของเขามาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดศูนย์เก้า นะครับ ความละเอียด เอช ดี Plus ซี พี ยู จะเป็นของ MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ให้แรมมา สาม นะครับ ส่วนตัว ROM เนี่ยให้มาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือให้ ROM มา หกสิบสี่ สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ กล้องหน้าเซลฟี่นะครับ ให้ความละเอียดมา แปด ล้าน กล้องหลังตัวนี้ได้กล้องหลังมาตัวเดียวนะครับ ก็จะน้อยกว่าเพื่อนเนาะที่ขายในเรทราคาเดียวกัน กล้องหลังให้ความละเอียดมาที่ สิบสาม ล้านนะครับผม ส่วนตัวแบตเตอรี่ก็น้อยกว่าเพื่อนเหมือนกันครับ แบตเตอรี่ สามพั พันยี่สิบ มิลลิแอมป์แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวเสียงลำโพงนะครับ เสียงลำโพงค่อนข้างที่จะดังมากๆ ส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ เป็น Android เก้า รันบน อี เอ็ม ยู ไอ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานตัว Google Mobile Service ได้ปกตินะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จากทางค่ายหัวเว่ยที่ขายในเรทราคา สี่พัน บาทนะครับ ราคาของเขาก็คือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้มีดีที่รูปร่างหน้าตาแล้วกันนะครับ ดีไซน์สวยมากๆ แล้วก็ตัวเสียงลำโพงเนี่ยค่อนข้างที่จะดังกระหึ่มมากครับสำหรับตัว Huawei Y หก เอส ตัวนี้นะครับผม ก็แน่นอนผมได้ทำคลิปรีวิวไว้เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจก็ย้อนดูได้นะครับผม ก็มาต่ออีกหนึ่งรุ่นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy A สิบ เอส นั่นเองครับผม ราคาขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สเปคของเขาก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดสอง นะครับ ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus ซี พี ยู จะเป็นของ MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ให้แรมมา สอง ให้รอมมา สามสิบสอง นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวแรมของเขาเนี่ยให้น้อยมากกว่าเพื่อนๆเลยนะครับ ที่ขายในเรทราคาเดียวกันเนาะ เพราะว่าแบรนด์อื่นเนี่ยเขาใส่มาให้สามจิกและตัวนี้ยังได้แค่สองนะครับ ตัวนี้นะครับกล้องหน้าเซลฟี่ก็ให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้าน ส่วนกล้องหลังนะครับได้มา สอง ตัว มีความละเอียดหลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ depth เอาไว้วัดระยะนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้าน ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์ครับผม ก็มีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัวเวอร์ชัน Android นะครับผมก็เป็น Android เก้า แล้วก็เป็นตัว One ยู ไอ ที่เป็นตัว ยู ไอ ตัวใหม่ล่าสุดของเขาแล้วนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy A สิบ เอส ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่ขายไม่แพงนะครับ ในฝั่งของตัว Samsung เนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับ ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความที่แบบเขาเป็น inter brand เนาะก็เลยทำให้มันดูน่าเชื่อถือนะครับ แต่ว่าสเปคก็อาจจะไม่ได้แรงมากครับ ถ้าใช้งานทั่วไปก็ใช้งานได้แบบเพียงพออยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy A สิบ เอส ตัวนี้ครับผม ก็แน่นอนผมได้ทำคลิปรีวิวคลิป test เกมอะไรต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ลองย้อนดูคลิปผมก่อนหน้านี้ได้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับมือถือทั้ง สี่ รุ่นที่ผมนำมาพูดคุยให้ฟังในครั้งนี้ในเรทราคา สี่พัน นะครับ ก็ต้องบอกว่ามือถือทั้ง สี่ รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่ผมได้ลองรีวิวลองสัมผัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนรุ่นอื่นที่ขายในราคาเดียวกันเนี่ยที่ผมไม่ได้นำมาพูดคุยให้ฟังผมก็ต้องขออภัยด้วยนะแล้วกันนะครับ ถามผมแล้วใน สี่ รุ่นนี้ผมชอบรุ่นไหนมากที่สุด ผมขอยกให้ตัว realme C3 แล้วกันนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นตัว แรม สาม รอม สามสิบสอง ถ้าใครซื้อช่วงแรกๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวโปรโมชั่นแถม Memory Card ให้ด้วยนะครับ สามสิบสอง กิก ตัวนี้มันมีจุดเด่นอะไรทำไมผมถึงชอบ ก็หนึ่งแหละได้หน้าจอที่ใหญ่นะครับ หกจุดห้ สอง ได้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ สาม ได้กล้องหลังมา สาม ตัว แล้วก็ตัวที่สี่เนี่ยก็คือในเรื่องของตัว ซี พี ยู ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แรงมากๆเลยครับผม ตัวนี้นะครับตัว MediaTek Helio จี เจ็ดสิบ นะครับ test คะแนน AnTuTu แล้วออกมาได้ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นิดๆครับผม ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ทำให้การเล่นเกม อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire ทำออกมาได้แบบลื่นไหล smooth smooth เลยครับผม ถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่แบบเฮ้ยใน rate ราคา สี่พัน แล้วให้สเปค ซี พี ยู มาโหดมากๆเลยนะครับสำหรับตัว realme C สาม ตัวนี้ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ